และแล้วเราก็อยู่บุรีรัมย์เหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้ออกจากที่พักค่ะที่พักก็เป็นสไตล์แบบ จอดล็อกใครล็อกมันนี่ไงทางละสองค่ะคนพักหลายหลายไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่างตลอดเลยคนพักโคตรเยอะเลยแต่ว่าเขาทำแบบสไตล์แบบ เหมือนขอไปทีนะประมาณเนี้ย บ้านแปลกๆเหมือนไม่เสร็จแต่มันเสร็จค่ะเขาทำสไตล์นี้ เหมือนไม่เสร็จแต่มันเสร็จค่ะ เนี่ยมันว่างแบบทอระบายมันแบบให้เป็นบ้านนะแม่ ทอระบายจังสิแม่ ถ้าที่อื่นเขาก็จะปิดเอาลงข้างล่างแต่ไม่ปิดจ้ะ ทำให้เป็นห้องแล้วก็ แอร์ระบายไปเลยจ้า เลิศยืนหนึ่ง และแล้วเราก็ออกขวามือตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะ จอดแอบตรงนี้ค่ะ278หมู่9เพื่อจะติดต่อห้องพักเอาบินเอาบุญค่ะ รอน้องหญิงแป๊บหนึ่ง เรียบร้อย บินถูกต้อง เก็บบิน แล้วก็เดินทางเข้าเมืองบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ว่าจะงดกาแฟงดได้ไหมแม่ ฉันจะทำได้ไหมเนี่ย กินก็กินกาแฟดำไปเลยเนาะ ดำค่ะแบบฟรี ไปค่ะ อ๋อเราก็อยู่ตรงนี้เหรอ อันนี้บ้านคน อันนี้ออกจากที่พักนะคะ ออกจากที่พักก็รู้สึกว่าโอ้โหอันนี้เป็นหนองคลองบึงจ้า ห้วยอะไรไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นหอพักอันนี้น่าพักอยู่นะ หอพักรายวันรายเดือนรายวันน่าจะอยู่ด้านล่างรายเดือนอยู่ด้านบนแน่ๆเลย น่าพักนะ2 ชั้น ไปค่ะ มีที่จอดรถด้านหน้าและหลังด้วย สองฝั่งเลย อันนี้ไม่บ้าน ก็ถือว่าโอเคนะ ซาวีเพรส ชาวีเพรส เสิร์ชหาเก ชาวีเพรส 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 นี่ไง ตรงไปค่ะ เอาถนนใหญ่ค่ะ อันนี้ถนนบุรีรัมย์นางรองนะคะ ขับรถตรงไปค่ะ อุ้ยฝนก็สิตกนี่แม่ แล้วเราก็จะไปยูเทิร์นนะคะ นี่ค่ะยูเทิร์นค่ะ แสนสิริอนุสรณ์อ๋อแยกแสนสิริคือแยกโรงเรียนนี่เอง แล้วเราก็ยูเทิร์นตรงนี้นะคะ รำไปมาตรงไป29 กิโล อันนี้ไปได้ ตรงไปค่ะ เขาสิเขาเมืองนะคะเขาสิไปซื้อกับเขาพ่อใหญ่เนี่ยมานั่งกินค่ะ อันนี้จะเป็นโฮมโปรบุรีรัมย์ค่ะ โฮมโปร ฝั่งขวามือมีหอด MK นะคะ เลสคอนเซ็ปต์ก็อยู่นี่เหรอ เราก็ต้องไปในเมืองค่ะ พยัคฆภูมิพิสัยออกซ้ายนะคะ ไปสตึกไปเส้นนี้นะคะ สุรินทร์ออกขวาค่ะ เราก็จะเจอไฟแดง อีกนานเหลือเกินกว่าจะ ไฟเขียวนะคะ นี่ค่ะ กรุงเทพบุรีรัมย์เหรอ รถ999
สวัสดีค่ะน้องหญิงอยู่ชัยภูมินะ สวัสดีค่ะน้องหญิงพักที่
มีสวัสดีตลอดเวลานะคะ ดูสิ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องหญิงจะพามารู้จักกับโซฟาเบดนะคะ ชื่อว่าราติก้าค่ะ รุ่น HB 1643 จากชัวร์เฟอร์นิเจอร์นะคะ ที่มาพร้อมฟังก์ชันครบครันและดีไซน์ที่สวยงามค่ะ โซฟารุ่นนี้สามารถปรับพนักพิงได้ถึง 3 ระดับนะคะตรงปรับเอนหลังและปรับเป็นเตียงนอนนะคะ โซฟารุ่นนี้เหมาะสำหรับห้องนั่งเล่น หรือคอนโดมิเนียมที่มีพื้นที่จำกัดนะคะ วัสดุผ้าคุณภาพดีค่ะ ให้สัมผัสนุ่มสบาย โครงสร้างแข็งแรง รองรับน้ำหนักได้ถึง 180 กิโลกรัม สินค้าดี ดีไซน์เก๋ เพื่อนๆคนไหนอยากได้โซฟาเบสที่ฟังก์ชันครบครันน้องหญิงแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ โซฟาเบสลาติก้าค่ะ อยู่นางรองค่ะ ร้านกาแฟอร่อยเทสตี้โฮมนะคะ ขึ้นชื่อมากค่ะในอำเภอนางรองนะคะ อยู่ถนนนางรองละหานทรายนะคะ มาไม่ถูก GPS มาได้เลยจ้า เป็นร้านคาเฟ่น่ารักน่ารักนะคะ อยู่ในตัวเมืองนางรองเลย บรรยากาศดีเดินทางสะดวกอบอุ่นเหมาะกับทั้งมานั่งเล่นทำงานอ่านหนังสือ หรือจะมานั่งชิวๆกับเพื่อนก็ดีสุดๆไปเลย มาดูเมนูของร้านกันนะคะ กาแฟหอมเข้มข้นรสชาติธรรมชาติกลมกล่อมมาก
ไปแล้วค่ะ
น้องหญิงชอบเมนู
ไปแล้วไปแล้ว อันนี้นะคะเขาเมืองบุรีรัมย์ค่ะ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์นะคะวัตถุฮอตค่ะ เราจะข้ามทางรถไฟนิดนึง ทางรถไฟไปทางรถไฟที่น่าจะไม่ใช่แล้วนะคะ ในทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์ ไม่รู้ว่าเขาเปิดกี่โมงถึงกี่โมง ตรงไปหา นี่นะคะฝั่งขวาฝั่งซ้ายมือค่ะอุ้ยเขาทำอะไรเพิ่มอีก ตายเขาจะสร้างอ๋อตลาดเวลาจอดรถมั้ง ใช่หรือเปล่าไม่รู้ เขาสร้างใหญ่มากวันอาทิตย์ร้านก็ปิดเยอะนะคะ ร้านค้าปิดหลายค่ะวันอาทิตย์ค่ะ อันนี้ฟันพันค่ะอยู่ฝั่งขวา อเมริซอนอยู่ฝั่งซ้ายค่ะ เราจะไปหาที่ซักผ้าก่อนนะคะ ในเมืองบุรีรัมย์ที่ซักผ้าเยอะแยะมากมายเลย เลือกสามตัวซื้อกางเกงสามตัว ร้านคุณหมอ ร้านคุณหมอ นี่ไง ร้านสะดวกซักอยู่ตรงนี้ ทำไงดี ออกซ้ายไปทางนี้ค่ะ อันนี้ฮาสิเขาไปหา ร้านสะดวกซักเมื่อกี้เจอแล้วไม่ได้ซักเลย อันนี้ไปทางบขสนะคะ ไปทางบขสนางรอง ดิฉันก็จะขับรถตรงไปค่ะ ตรงไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ถนนแสนสุขค่ะ ฝั่งขวามือค่ะ ร้านเสริมสวยร้านยังหลายค่ะ นี่ ไปเรื่อยๆนะคะ เอาเสียความบางนี้ค่ะ อันนี้ใจตัวเมืองบุรีรัมย์เขาบอกว่าซอยอยู่ฝั่งขวามือค่ะ เข้ามาในซอยนะคะดิฉันก็ทำหน้าที่เลี้ยวขวามือนี้นะคะ ดิวหอน นี่ค่ะตรงไปทางนี้ค่ะ อันนี้ตัวเมืองบุรีรัมย์นะคะบรรยากาศวันหยุดวันอาทิตย์ค่ะร้านไม่ได้ค่อยได้เปิดนะคะร้านปิดหลายค่ะวันอาทิตย์ หยุดพักผ่อนเป็นศาสตร์นะคะเขาเรียกว่าศาสตร์อีสาน ขายข้าวสาร ร้านนี้มันหลายเลยไหม ร้านขายข้าวสาร ตลาดทองกู้เกลียง อันนี้ตลาดอะไรเนี่ย ตรงไปค่ะ ฝนก็สิตกค่ะ อากาศครึ้มครึ้ม อากาศแบบครึ้มมาก ไฟเขียวแล้วเราก็ตรงไปนะคะ ไปทางเส้นขอนแก่นค่ะ ไปได้หลายทาง อันนี้เราจะผัด ตรงไปนะคะ ร้านขาย เครื่องใช้ไฟฟ้า เกษตร Open Open ตรงไปค่ะ ตรงไปเรื่อยๆพารอบเมืองบุรีรัมย์ น้องหญิงตัดสินใจเสลียวขวาเมืองนี้นะคะ อุ้ยตกใจหมด อ๋อ เลี้ยวขวามาทางนี้ค่ะ ดิฉันตัดสินใจแน่วแน่ ในการที่จะเลี้ยวขวาเข้าเมืองอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อ๋อ ฉันรู้สึกว่าฉันมาตั้งไกลแล้วทำไมฉันย้อนกลับมาที่เดิม งง ดิฉันเลยงงมาก ขับมาตั้งไกลทำไมเหมือนดิฉันย้อนกลับมาที่เดิม เนี่ยออกมาเส้นนี้ คืออะไรแม่ ไม่งงนะคะ ไม่เป็นไรค่ะให้อภัยค่ะ ให้อภัยตลอดเวลาค่ะ เข้าไปถนนซอกกลาไปเลยจ้า อันนี้ค่ะ เขาเรียกว่าถนนคนเดิน ถนนคนเดิน หลังจากนั้นดิฉันก็จะเลี้ยวขวาออกไปค่ะ เลี้ยวขวาออกไปค่ะ นี่นะคะ นี่ถนนซอกกราว มีตลาดนัดทุกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ ตลาดนัดซอกกราวเห็นไหมที่เช็คอิน เยอะแยะมากมายเลย นะคะ นี่ เราก็ขับรถออกไปผ่อนคลายของบูลานป่า ไม่รู้เขาขายของหรือเปล่านะ เดินไปดูกัน ลงไปค่ะ อย่าเพิ่งเขียวนี่ค่ะ นี่ อันนี้ถนนจีระ ฝั่งขวามือเป็น วิไลการอาชีพ ฝั่งซ้ายมือเป็นศาลหลักเมืองบุรีรัมย์ค่ะ สาธุสาธุสาธุ ศาลหลักเมืองบุรีรัมย์นะคะ จะทำเป็นปราสาทขอมนะคะ นี่ศาลหลักเมือง เอ้า ตายละ ดิฉันก็ลืมไปเลยจ้ะ ไฟเขียวเหรอ ฉันก็ลืมไปว่ามีไฟเป็นไฟเขียวตาย นี่นะคะศาลหลักเมืองบุรีรัมย์ค่ะ 8 7 6 5 4 3 2 1ไป ไป ข้าวต้ม ปลาตังโกหน้า ศาลหลักเมือง เยอะเหมือนกันนะ ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ เขาจะออกสายไปเสร็จนี้ค่ะแม่ เขาสิเป็นว่ามันมีร้านสะดวกอยู่บางนี้บ่เขาก็จะออมไปซื้อกับข้าวกิน ถ้ามีเราก็ติดจอมถึงจะได้ใกล้ร้านค้าที่เรา ทำงานอยู่อะค่ะ ว่าอยู่ใกล้ร้านค้า ที่เรา ทำงานอยู่ หรือเปล่า หลังจากนั้นดิฉัน ก็จะเลี้ยวขวาตรงนี้นะคะ เลี้ยวขวาตรงนี้ค่ะเพื่อที่จะ ไปฝั่งนี้นะคะว่ามีร้านสะดวกหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ สยามสมาย คิดว่าน่าจะมีไหม ดูซิ อันนี้จะเป็นฝั่งซ้ายมือจะเป็นบาร์ฝรั่ง บาร์ฝรั่งแบบฝรั่งจะมาทานราวดื่มราวทุกวันเลย นี่ฝั่งซ้ายมือคนหลาย คนออกกำลังกายก็เลยจอดรถเยอะแยะ อ๋อ นี่ไง บาร์ฝรั่งเขายังไม่เปิด ไม่รู้เขาเปิดกี่โมง ตรงไปค่ะ ร้านขายไข่ จัดฟันครบวงจร ร้านสะดวกตัวนี้ไม่มี ดิฉันคิดว่ามี ต้องเป็นแหล่งชุมชนนะเนาะ คนเขาถึงจะมาใช้บริการ ต้องเป็นแหล่งชุมชนคนนิยมด้วยนะ ต้องเป็นคนนิยมด้วยนะ อันนี้ตลาดบุรีรัมย์จ้า โอ้โห คนต่อคิวเยอะมาก แสดงว่าอร่อย แสดงว่าอร่อยด้วยเนี่ย คนต่อคิวเยอะมาก ทางรถไฟค่ะ ไม่มีแม่ สรุปไม่มีค่ะ นี่ทางรถไฟ มาเสียวขวาไปเส้นนี้ค่ะ ดิฉันก็จะทะลุออกมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ศัลยกรรมความงาม อันนี้อะไรอ่ะ เสริมเลเซอร์ อ๋อ คลินิกเหรอ คลินิกอะไรแบบ อันนี้คือคลินิกศัลยกรรมความ เลเซอร์ อ๋อ อันนี้ถนนอีกฝั่งหนึ่ง ที่จะอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งนี่ไง เห็นละ ฝั่งนี้ไม่เคยมา ก็จะเป็นสระน้ำนะคะ ตรงนี้จะเป็นสระน้ำเนี่ย สระน้ำสองฝั่ง อันนี้เป็นอะไรไม่รู้ เป็นบ้านคน เรียกว่าที่อยู่อาศัย นวพรห้องเช่า อ๋อ อันนั้นก็จะเป็นห้องเช่า สรุปไม่มีค่ะ ตอนนี้กี่โมงไม่รู้ ดูก่อน 9 โมงแล้ว ไม่ทันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปซื้อตึกแล้วกันนะ จะไม่เสียเวลา นะคะ ดิฉันก็จะเลี้ยวขวาตรงนี้ค่ะ ชาโชคดี ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง อันนี้โรงเรียนวัดอีสาน ป้ายโฆษณามาหลาย เราไป12 กันยา 12 กันยา หมามันดีนะมันนอน ห้ากระเซเลียวทรายค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวพาเราเมืองบุรีรัมย์ค่ะ12 กันยามีงาน ไม่ทันค่ะ สนามหลายค่ะ ทั้งสระน้ำทั้งป่าเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อันนี้ไฟเขียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นศาล คนดินดำ มาดูซิว่า กับข้าวร้านนี้แก กินนี่แล้วกันเนาะ ก็เปิดหรือเปล่าไม่รู้ดูก่อน เปิด ถ้าเปิดก็นั่งกินได้ นี่นะคะ เราจะมากินข้าวราดแกงร้านคุณพี่คนนี้ค่ะ กินนี่แหละไม่เกลียด กินก่อน มากินตรงนี้ อันนี้ B2 นี่ B2 บุรีรัมย์บ้านแจกเคยไปรีวิวแล้ว นี่นะคะเราก็มากินข้าวร้านป่านี่นะคะ ราคาถูกแล้วก็แซ่บน้ำค่ะ นี่นะคะ น้องหญิงสกินผัดแล้วก็พะโล้นะคะ แล้วก็เพชรมีน้ำซุปให้พร้อมค่ะ ไม่แรงแล้วก็ ขยับไม่นิดนึง อร่อยมากขออนุญาตทานต่อนะจ๊ะไปแล้วค่ะ